สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องครับ อยู่กับช่องบ่าวอ๊อฟครับผม เราบ่าวอ๊อฟลูกอีสาน ก็มาเบิ่งพี่น้องเพิ่นยกสะดุ้งครับ เป็นยายต๋อย คนหมานนี่แหละครับ มื้อนี้ก็ยกสะพานตัวเก่าบ่ได้แล้วครับ ก็ขยับออกมาข้างนอกครับ เพราะว่าน้ำมันขึ้นแฮง ยกดูได้ดูเพิ่นว่า <laughs> เออ ยกดูได้ดู เอาเบิ่งครับ เอาเบิ่ง มื้อนี้ปลาย้านกล้องครับ เก็บเล็กผสมน้อยอยู่นี่แหละครับ บาทละโตสองโต แม่น ตอนเพิ่นได้หลายบ่ได้ถ่ายครับ ว่างั้น เบิ่งมือใหม่เฮาครับผม ปลาบ่เต้นเนาะ ถ้าปลาเต้นนี่แม่นอยู่ เบิ่งครับ เบิ่ง เป็นจั่งใด อ๋อ โดดอยู่ครับ โดดอยู่ตัวหนึ่ง ตัวเดียวบ่ เอาขึ้นไปแล้วบ่ เอามื้อนี้ บ่ทันเอาขึ้นอยู่บ่ ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง ส่องเบิ่งปลาเพิ่นครับ เอ้า ตัวงามอยู่ครับ ตัวงามอยู่ บาทละหีบเนาะ <laughs> อุ้ย นี่ครับ บาทละหีบ เต็มแล้วบ่เอา อุ้ย บ่ได้เอาน้ำแข็งเอามื้อนี้ แข็งยุงลางบ่ ถ้าได้ปลามันบ่ยากหรอกครับ หม่องจำหน่ายหลายเหลือเกิน <laughs> ขอแค่ให้มันมีอะ บาทละโตครับตอนนี้ นี่แหละครับ ตอนเข้าบ่เคยได้ถ่ายครับ มาถ่ายเอาตอนเพิ่นยกขึ้นมาแล้ว <laughs> อุ้ย สุดนายดิ
ตอนปลาเข้าบ่ได้ถ่ายสิ
แม่น อาจสิถ่ายแต่ตอนปลาเข้าก็ให้พี่น้องเบิ่ง ก็จักสิว่าจั่งใด คือสิหมานคักเนาะยายนี่ คือสิว่า <laughs> เบิ่งครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนั้นเป็นตาเข้าเด้ ในความรู้สึกข่อยก็เป็นตาเข้าอยู่ ปลาบ่มี มันฮ้อนแดด คืออ่าวไทยว่านี่ล่ะ แดดแง่มัน นี่อยู่วางนี่เป็นฮ่มพอดี
เขาไปปลาได้ เขาไปคุมน้ำนี่
หัวนี่พุ่นบ่
มันยกนี่ จับมาสิ
มันอยู่ที่ขา
โอ้ย ครับเบิ่งเนี่ย
เอามันยกนี่ก็ได้นี่ สักกันนี่ แล้วยับไป
งามๆ เลยครับ เล็งๆ เด้ ปลากำลังเข้าฮ่ม มีปะ
ไม่ มายกนี่ก็ได้นี่
หัวเขาไว้เนี่ยนี่
อ้าว ได้อยู่แล้วครับ ค่อยๆ เก็บอยู่นี่ล่ะ
หลานก็ว่าหลานอยู่หรอก หลานห่างๆ มา เขาไปเนี่ย
<laughs> ปลากระแยงไงนั่น มันมีการหักเงียงตัวนี้ พูนพูน โอ้ยครับบัดนี้
จ้ามาพี่
เอิ้นแล้วมาพี่เนี่ย
มายกนี่กูสิจับบ่นี่ เอาน้ำมึงหันมา
อุ้ย
ปลามันเขาหุ้ม
ปลาเข้าโฮมไหมสา เต็มในตัวอ่าวใกล้ละ
กระโดดนะคุณ
โอ้ งวดนี้ถ้าได้แบบนี้งวดนี้ทุกอันทุกงวดเนาะถ้าได้แบบนี้ทุกงวดนี่โอ้ย แป๊บเดียวเท่านั้นละ
แต่บ่เข้าเจ้า
น้าเป็นบาท นะครับผมมาเบิ่งเปลี่ยนมุมมองครับบัดนี้ เปลี่ยนมุมมอง โอ้ยครับเห็นบ่ครับเห็นบ่ เอิ้นแม่สาเข้ามาโฮมแม่
มา
<laughs> โอ้ย
ปลาเขาหุ้มแล้ว
ปลากำลังเข้าโฮม โอ้ยตกลงน้ำหมดแล้ว
นี่ ได้ค่ะ
ครับว่ามันคัดเอาเนาะเอา
น้ำปลาคัดเอา
ปลาคัดไส้ก็คักเพราะว่าจักเซนฮะ2 เซนป่ะ
สองเส้นคืน
2 เซนครึ่ง
วางตัวนั้นไว้มันยกตัวน้องปูนี่ก็ได้กินเด้
หนังเชิงหวาน มันจะเป็น เอาเดินทาง
ไปอย่างนี้ เดี๋ยว
เอา
เขา
เออ
เอา
โอ้ เมียนอยู่ใต้ บอกลุง ก็ไหว
โดดตัวเดียว
บอกมัน ก็ไหวเนาะเขาไม่กิน ใต้บอกเราว่า ลืมข้าว ฉันบอกว่ามันเป็น มันหนา
ปลากระเดือดวะเนี่ย
มันก็เดียว มันโดน
ปลาหยังล่ะ
ก็ประเดี๋ยว
โอ้ได้ครับเที่ยวนี้ได้อยู่ เปิดฝากระติกให้แล้วเนี่ย ยกดูได้ดู <laughs>
ยกได้ยกได้ได้เบา
ยกดูว่าเป็นสิได้ดูเลยครับวันนี้ โอ้ย ข้างนอกเด้อ
บ่เหลือ
มันโดดออกอ่ะเมื่อกี้นี่
เออมันโดดออก
น้ำตาลใส่สด
ปลากระเดิดใหญ่เอาโลดนั่น
มันเนี่ย เอา
มีหน้าตักอยู่กับว่าตักเนาะ
จ้าค่ะ
ได้ ว่า กัน โมดู
บ่โดดเลยงวดนี่ พอโดดก็มีให้เก็บอยู่ครับเรื่อยๆ
มันแจ้งกับไข่เนาะ
ทงมันแสงก็งามเดียว
หน้าดำนี่ว่านะ
เอา
หน้าดำมันสงสาร
มันดีอย่างหนึ่งตัวละ บักหอยบ่กินซ้ำ
นั่นแล้ว
เอาโดดออก โอ้ หางแข็งดีจ้ะเนาะ กระโดดสูงเลย
หาง ดำหน่อย
คือว่าเอาให้เราตักเอา
อ่ะ ตัก ปวด
ไปคือกล้าขี่มอไซค์เข้าไปนี่หั่นเนาะ
เนี่ย ตัวเป็นของเขา
เอาไม่พอแข่งกัน
บ่มีซ้ำ
บ่ใส่เนาะ นี่หม่องไว้
โอ้ย บาดนี้
ตาย ตาย โอ้ โอ้ เออ
เอาครับ ผมก็พอแล้วล่ะวันนี้ ผมมาถ่ายเพิ่น ผมหิวข้าวแล้ว <laughs> มาถ่ายเพิ่นก็หิวข้าวแล้วครับ ก็สิ
ต้องห้อง
แม่น ได้เวลาแล้วล่ะครับ วันนี้ 9 โมงกว่าแล้วครับ คุณครับ บาทสุดท้าย บาทสุดท้ายสำหรับผมถ่ายนี่ สิได้กลับแล้วครับบัดนี้
แต่
โอ้ย งามเนาะ เอาละครับผม คือสิพอซ้ำนี่แหละครับ อย่าลืมนะครับพี่น้อง ซอยกันกดแชร์ครับผม เปิดการมองเห็น เพิ่นสิได้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ได้หลายครับผม กดไลค์กดแชร์แล้วก็สุดท้ายก็กดติดตามให้นำนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ